ฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังฝ่ายความมั่นคงอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมบุกยึดไม้พยุงกลางสระน้ำคาดรอลักลอบส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ไม้พยุง สิบแปด ท่อนขนาดความยาวประมาณ สองถึงสาม เมตรถูกเจ้าหน้าที่จังหวัดนครพนมนำมาแถลงข่าวหลังยึดได้บริเวณสระน้ำบ้านแก้งบ้านแกงส้มโฮงตำบลพะทายอำเภอท่าอุเทนเนื่องจากสืบทราบว่าจะมีการลักลอบนำไม้พยุงมารอส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านจากการสอบสวนทราบว่านางเทวาโสมาบุตรอายุ ห้าสิบสี่ ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้า หมู่หนึ่ง บ้านแก้งส้มโฮงตำบลพะทายเป็นเจ้าของซึ่งจะสอบสวนขยายผลมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเบื้องต้นเชื่อว่าไม้ดังกล่าวลำเลียงมาซุกซ่อนไว้ในสระน้ำเพื่อรอการขนส่งต่อไปขายประเทศเพื่อนบ้านโดยที่ประเทศจีนยังมีความต้องการไม้จากฝั่งไทยจำนวนมากทำให้มีการลักลอบลำเลียงต่อเนื่องส่วนมูลค่าของกลางไม่ต่ำกว่า สองแสน บาท